มุม
น้ำเงิน
ส่วนปฏิพัฒน์อยู่ในมุมแดง
ครับผม
ทั้งสองคนกำลังจ้องตากันอยู่
ปฏิพัฒน์ หล่นไม่หล่นครับผม ไพโรจน์หล่นไม่หล่นไพโรจน์หล่นไม่หล่นไพโรจน์หล่นไม่หล่นไพโรจน์ไม่หล่นไม่หล่น
ปฏิพัฒน์
ปฏิพัฒน์ชกครับปฏิพัฒน์ชกปฏิพัฒน์ชก ชกปฏิพัฒน์ปฏิพัฒน์หล่นไม่หล่น ไพโรจน์หล่นไม่หล่นไพโรจน์หล่นไม่หล่นไพโรจน์หล่นแล้ว ไพโรจน์หัวจุ่มน้ำก่อนเลยนะครับผม
ในยกที่หนึ่งน้ำเงินรอบแรกยกแรกปฏิพัฒน์นำไปก่อนหนึ่งคะแนนยกที่สองเริ่มต้นขึ้นแล้วไปแล้วครับตอนนี้สองทีม
กำลัง กำลังจ้องตากันอยู่ครับผม
จ้องตากัน
ระหว่างปฏิพัฒน์และไพโรจน์ครับผม ไพโรจน์มุมน้ำเงินครับกำลังคุมเซิงอยู่ครับผม มาดูว่าปฏิพัฒน์จะให้เซิงไม่ให้เซิงครับผม
ปฏิพัฒน์ปฏิพัฒน์โอ้ยปฏิพัฒน์จะไหนยุ่งสยะยะวะ
ปฏิพัฒน์กำลังสู่ลีลาการย่มครับผมชกไปครับชกไป ไพโรจน์ตกน้ำไปสองรอบผลปรากฏว่าปฏิพัฒน์ชนะไป สองต่อศูนย์โอ้โห ท่าลงตอนนี้นะครับผม
ต่างดูชั้นเชิงซึ่งกันและกัน
ต่างคนต่างจ้องหน้าซึ่งกันและกัน
ครับผม
วิรันดาอยู่ทางโน้นนะครับเอาเอา
ยังไม่เริ่มครับยังไม่เริ่มปองแป้ง
นักกีฬาขยับเข้าหากันครับ
ขยับเข้าหากันครับผม
เข้าหากันเร็วๆโอ้โห
ต่างคนต่างย่อมครับต่างคนต่างย่อม
เอาแล้ว
เอาแล้วโอ้โหต้นหอมตกสังเวียนไปแล้ว
ที่พ่ายแพ้ไป
และแล้วปองแป้งก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับผม ปาดกล่องเสียเป็นกบที่นะ โอ้กบกับมาเบิ้งมวย มา โอ้เป็นตะมกเสียพักคาดเซฟแต่ว่าเอ่ย
มกแซ่อื่นสายันมกแซ่พระคาถ้ามันดาวลินนะ
ค่อยมักเดาจังซีละ
อ๋อเหรอ
อืม โอ้ กบยังนี่ แม่นกบหรือมันเคียงคางอะเฮ้ย
กบ
แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ที่แน่ๆไม่ใช่อึ่งแน่นอน อึ่งจะดูดีกว่านี่มากเลย โอ้อันนี้ตาสวดตาดอนยังไงไม่รู้อะ <laughs> ขี้โพกเขาบักใหญ่อึ่งลืงโอ้ยอึ่งไม่อ้วนอย่างนี้อึ่งนะ ถ้าอึ่งอ้วนอย่างนี้ผูกคอตายเลย
คุณอึ่งครับ
หมอครับคุณหมอคุณหมอมาดูแลการวัดเก็บหามีผู้ได้ตกน้ำครับผม <laughs> การแข่งขัน การแข่งขันงานลอยกระทงกี่แข่งขันมวยทะเลแข่งขันแข่งเรือคุณแม่ยินครับแม่ยินเชฟที่บรรสุครับผม <laughs> คุณนะโอ้ยคุณแม่แม่มาร่วมงานกันครับผม สามัคคีกันดีเก่ง สวัสดีครับบัวศรีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนางโอ้ข้าเจ้าสามัคคีกันดีเก่งพี่น้อง โอ้ โอ้มาต้องมาไล่ผู้ไล่คนคุณนะพี่น้องปองไปนะ โอ้ท่านอบตครับท่านอบต มวนบ่อยแม่มวนบ่ มวนจ้ามวนจ้า <laughs> พี่น้องบ้านพี่น้องตำบลน้ำสวยไล่หมู่บ้านนำกันครับผม มางานลอยกระทงมีการแข่งขันเยอะแยะมากมาย มีไล่เต้นก่อนให้เต้นทางพุ้นก็มีพุ้นนะ เกพุ้นก็มีพุ้นนะ
ที่หกกับหมู่ที่
แข่งขัน กีฬาในน้ำครับผม
สาม นะครับ
เป็นความม่วนซื่นขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวยในประเพณีลอยกระทง ก็มีการแข่งเรือแข่งแข่งขันมวยทะเล แข่งขันกีฬาในน้ำ จะได้ ลาพี่ลาน้องก่อนจะไปงานปักสมต่อ ทำนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ